เอาละครับผมนี่ก็คือพี่น้องของปอหางยาวเราก็ขอเอ่ยนำเลยครับว่าปอหางยาวมันเกิดขึ้นก็เพราะว่านั่นก็คือสมปองปอหางยาวแล้วก็นกหน้าลายก็มาชุดพวกผมก็คือปอหางไอหางยาวเนี่ยจะมีพี่น้องสายที่เขาเรียกว่าดุเดือดมากเลยในเมืองปทุมก็จะใช้ชื่อว่าปอหางยาว คือว่าผมขอเอ่ยในสิ่งที่เราเคยเจอมาก่อนนะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าคือว่าเด็กปทุมหรือว่าเด็กตามสายคลองจะดังนั่นก็คือเขาเรียกว่าแก๊งหมากคุก็คือว่ามีคลองหนึ่งกับคลองสอง ชื่อแก๊งเนี่ยก็แรงแรงแบบสุดๆเลยนะครับจนมาสุดท้ายเนี่ยต้องมาใช้ชื่อคำว่าปอหางยาวก็คือสมปองกับนกหน้าลายแล้วก็ชุดพวกผมนะครับก็เด็กปทุม หรือว่าเด็กรังสิตเด็ก บางขันเด็กสะพานขาวหรือว่าตามสายคลองเนี่ยจะใช้ชื่อว่าปอหางยาวกันก็เยอะ แล้วก็ส่วนชุดพวกผมเนี่ยเป็นชุดที่เขาเรียกบุกเบิกในชุดกรุงเทพก็จะมีพวกผมเอาเป็นชุดพวกผมแล้วก็ชุดพวกพันตักฮิรันพุ่มพวงแล้วก็เป็นอนันต์โปกแก้ว สมเกตเกิดโภคีแล้วก็จะมีหลายคนก่อนที่จะมาถึงรุ่นคือคือว่ารุ่นพวกผมก็จะมีรุ่นพี่ผมก็คือว่า บอพิษสังทองคนที่เขาโตแล้วก็พี่เชียนก็คือรุ่นที่ว่าโตมาก่อนผมขอเอ่ยให้ฟังแล้วกันก็บอพิษสังทองเนี่ยเป็นรุ่นพี่ผมก็เป็นคนตัวเล็กผอมแล้วก็แกชอบใส่ไอ้ไอ้โกนหัว skinhead บ่อย ก็เป็นคนที่ว่าไม่ยอมคนนะผมเจอบอพิษสังทองแต่ว่าเขาอะไอ้ดังมากถ้าเป็นเด็กรุ่นเดียวผมหรือว่าเด็กที่ตามยุคกันมาก็บอพิษเขาจะเป็นรุ่นพี่ ก็มีอยู่ครั้งที่เราไปเจอเขาที่เรือนจำไอ้หันตาก็เหมือนกับไล่ฟันคนก็คือว่าไปเจอเด็กที่อื่นน่ะแต่เราไม่ขอเอ่ยไอเอ่ยชื่อก็ทะเลาะกันแล้วก็แบบไงไปเล่นเด็กในบ้าน พวกผมก็คือ เล่นเด็กปทุมธานี ตอนเช้ามาก็บอพิษเขาไปเอาอีโต้ไอ้เรื่องนี้มันเกิดที่เรือนจำหันตานะก็ไปนั่งตรงตรงต้นขี้เหล็กแต่ว่าตัวผมเองเนี่ย มันออกนอกแดนไม่ได้คือว่าผมเนี่ยจะโดนเขาเรียกไอ้คุมประพฤติคือว่าเราเป็นตัวแรงน่ะ แล้วช่วงนั้นเด็กปทุมเด็กธัญญะเด็กสาย เด็กสามโคกก็จะมาอยู่ที่เรือนจำไอ้หันตาก็เกิดมีเรื่องก็ตอนประมาณเช้าตอนช่วงกำลังจะเข้าแถวรับข้าวหรือไปไปซื้ออาหารกัน ก็เราเห็นเลยบอพิษก็พาเด็กแถวบ้านเข้าไปคุยพอคุยปั๊บเกิดมีเสียงกัน คราวนี้ก็ไล่ฟันเด็กในบ้านผมเนี่ยพอให้เวลาที่เสียงมันไล่ฟันกันก็ตามเรื่องอ่ะไล่ฟัน หนียับเลยครับหนีอย่างเร็ว นี่แหละครับรุ่นพี่ผมบพิตรสังทอง แล้วเด็กปทุมเด็กทุกคนนะก็จะใช้ชื่อว่าปอหางยาวผมไปดังในไอเขตกรุงเทพวันที่ผมไปแทงพวกเสียชีวิตที่เรือนจำลาดยาวเพื่อนผมซึ่งเป็นออสเนี่ยก็จะตะโกนว่ากูเว้ยออสรังสิตก็จะเหมือนกับจะโชว์ power ไอตอนนั้นก็คือว่าปทุมเนี่ยไอปอหางยาวเนี่ยถ้าไปเข้าในเขตกรุงเทพก็คือว่าเด็กน้อยเลยแต่เราเหมือนกับเราไปทำคนไอคนโตก็เราก็มีชื่อตอนนั้นไอปอหางยาวมันผมยังไม่ดังเราก็เริ่มแกะขึ้นมาเรื่อยก็นกก็จะเขียนจดหมายมาคุยกับเราเรื่อยก็คือว่าเป็นเพื่อนกันนะนะว่าใช้ชื่อในนามปอหางยาว คือว่ายุคนั้นเด็กปทุมก็จะแยกกันฝั่งฝั่งปทุมมั่งฝั่งในคลอง ฝั่งรังสิตทะเลาะกันเองแหละครับแล้วก็ฝั่ง นวะบางขันก็เหมือนกับเด็กวัยรุ่นนะนะก็ไอ้เริ่มเติบโตเราก็ขอเล่าครับวีรกรรมของเด็กปอหางยาวก็ส่วนตัวผมเนี่ยเล่าไปเยอะแล้วก็ผมก็ต่อคดีมาก็ใช้ในนามว่าปอหางยาวคราวนี้ก็เราก็จะมาเล่าคนที่โตมาหลังเราสักนิดนึงก็ขอเอ่ยชื่อว่าเทิดกองกลางแล้วก็ เอกชัยหวังชื่นชมแล้วก็ ไอ้หมาหมานี่เป็นไอ้สายคลองสักหน้าสักเต็มหน้าเลยเขาจะเป็นเขาเรียกว่าสายร้อนแรง ตอนที่ผมเจอเขานะอยู่ของไผ่ไอ้ตัวนี้หาเรื่องอย่างเดียวบิดด้วยหักด้วยแทงแทงแทงเขา แล้วก็ไปแทงเขาตีเขาแต่เป็นคนที่รักเด็กในบ้านผมมารู้ข่าวอีกทีเขาก็ไปย้ายไปอยู่คือว่าจังหวัดพิคือว่าพิษณุโลกหรือ อะไรสักอย่างก็ไปเสียชีวิตหรือว่า นี่แหละครับเส้นทางของคนเกย์ของปอหางยาวก็ เอกชัยหวังหวังชื่นชมก็เป็นคนที่พูดจาเพราะก็เคยเข้ามาช่วยผมแล้วก็ เชิดเนี่ยก็เป็นคนใจถึงเป็นคนตัวเล็กแบบผอมๆนะเป็นคนใจถึงก็เอาเรื่องเลยครับผม นี่แล้วก็มาจนถึงยุคของวัยรุ่นหลายๆคนที่มาใช้ในไอ้ปอหางยาวแต่ไอ้รายละเอียดผมจะเล่าให้เจาะให้ฟัง ผมก็เจอเยอะนะก็ อย่างก้า ก้าเมืองปทุมนี้ก็โอ้โหเด็กบางกะดีตัวนี้มันแสบมากครับ ยุคก่อนก็คือว่าเป็นตัวเปิดเป็นเป็นตัวจบเกมแล้วก็แล้วก็ไก่ป่า เด็ก ปอหางยาวนี้ไม่ต้องพูดถึงไอ้ตัวนี้คือไอ้ตัวแทงตัวเปิดตัวจบแล้วก็มา เจอหลายๆคนคือว่าเด็กปทุมเนี่ยมันจะรักกัน แล้วก็มันก็จะแยกในสายเรือนจำธัญญะวัยหนุ่ม ก็ถ้าเป็นวัยหนุ่มก็จะเป็นพวกรุ่นหลานผมหน่อยก็บุญช่วยแซ่เฮงแล้วก็แซมแล้วก็โบ๊ท สามตัวนี้นะถ้าเอ่ยชื่อเด็กปอหางยาวที่กำลังแรงใน คือว่ายุคหลังๆก็ต้องเอ่ยสามตัวนี้แล้วก็จะมีพวก เด็กแถวไอ้สามโคกก็ใช้ชื่อใช้ชื่อปอหางยาวก็เจ้าเสือใหญ่ อ่าเขาเรียกว่า ไอ้เจ้าตีใหญ่ แล้วก็มี อ่ารังสิตก็มีเจ้าดิ้งแล้วก็เจ้าเหมียว แล้วก็ มันมีเยอะครับผม ก็เด็กพวกนี้มาสร้างไอ้วีรกรรมแบบสู้สุดฤทธิ์ครับ ผมก็มีเพื่อนผมก็หลายคนบางคนก็เจ็บบาง ไอ้บางคนก็ไอ้เสียชีวิตก็มาเอ่ยถึงยุคคือว่ายุคแรกๆก็คือว่า ผม มาอยู่ในกรุงเทพก็จะอยู่ด้วยกันคู่คดีผมพันก็ตากคีรันพุ่มพวง แล้วก็แก้วแล้วก็หน่องอยู่กันไอ้ไอ้ห้าคนถ้าเราอยู่รวมไอ้ไอ้รวมกันห้าคน ค่อนข้างจะรุนแรงก็เพื่อนผมเนี่ยตอนที่ผมมีเรื่องที่พิเศษใหม่เขาก็ไปเจอคู่ อาริที่มีเรื่องกับผมเขาไปเจอที่แดนหก ไล่แทงกันครับผมก็เนี่ยแหละครับปอปอของยาวยุคนั้นไม่ยอมใครนะครับผม แล้วก็จะเป็นยุคพวกน้องๆกันนี่โอ้โหมีมากถ้าเป็นวัยหนุ่มปทุมก็ต้อง เจ้าโบ๊ทเนี่ยเจ้าแซมเนี่ยแล้วแล้วก็เจ้าช่วยเนี่ยแรงมาก แล้วก็มี ยุคเพื่อนๆกันก็แรงไล่วีรกรรมไล่แทงกันก็เยอะ แล้วก็ผมมาเจอเจ้าอั๋นเจ้าอั๋นปอหางยาวเป็นเป็นสายคลองคนนี้เขาเป็นคนรูปร่างหน้าตาหล่อแต่ก็เป็นคนใจถึงและเป็นคนที่คือว่าไม่ยอมคนผมเจอเด็กปทุมปทุมเนี่ย ไอ้หัวดื้อมาเยอะอย่างเชิดไอ้กองกลางเขา เขาไปเสียชีวิตที่เรือนจำพิษณุโลกนะตัวนี้สมัยก่อนไปแทงเรือนกันกันที่เรือนจำหันตาดังมากแล้วก็เขาก็ไปแทงกันที่เรือนจำไอ้คลองไผ่เขาก็ไปจบชีวิตที่เรือนจำพิษณุโลกก็คือ เกเรครับยุคนั้นมันยาเยอะก็เหมือนกับ ดูดคือว่าดูดน้ำแข็งเหมือนกับไม่คือว่าไม่ได้พักผ่อนก็แบบแบบมันมันวูบอะ ไปยืนตรงตรงขอบบล็อกหรือ อะไรทุกอย่างตามที่พวกเขาเล่าให้ผมฟังวูบมาก็น็อกอะคือว่าทำให้เขา ไอ้เสียชีวิตเลยครับก็เหมือนกับหัว ว่าหัวไปฟาดการพักผ่อนน้อย ผมก็เล่าตอนที่ผมไปอยู่ที่เรือนจำไอ้คลองไผ่ช่วงนั้นปทุมอยุธยารู้มันรวมกันไง รวมแบบไงพอมีเรื่องก็คือว่าต้องช่วยกันก็มาเจอหลายคนในเซตของเด็กปทุมเวลามีเรื่องนะ มันก็จะจุบปิ๊บเสี่ยวเพียวบอกมันจะเข้ามาหาผมว่าพี่ครับน้าครับมันมันเป็นอย่างนี้เราก็ต้องเอายุคนั้นปทุมเสียไม่ได้แต่ก็เจ็บทุกครั้งนะครับไป ไปออกมีเรื่องก็เจ็บทุกครั้งไอ้สมัยก่อนไปลงเรือนไอ้เรือนจำไหน เขาก็อยากแทง ไม่ใช่ว่าเขาจะลบชนะนะแพ้บ้างชนะบ้างมีกันทุกคนและทุกบ้าน แต่ว่าเด็กแถวบ้านผมมัน มันค่อนข้างจะดื้อ ก็จะมีไอ้คือว่าสโลแกนทุมไม่ลุมก็บิด รังสิตถึงผิดก็ลุมก็คือมันเป็น ไอ้โลโก้ง่ายๆนะครับคือกูคือกูผิดกูก็ลุม อ่า ทำคือว่าทำทุกอย่างกูบิดหมดเพื่ออยากได้ทุกอย่างก็เหมือนกับไอ้ไอ้ไอ้เส้นทางเด็กแถวบ้านผมก็คือว่าเป็นคนที่เขาเรียกกันรักกัน จะมีเรื่องอะไรจะผิดหรือจะถูกกูก็ช่วยคือว่ากูพร้อมช่วย นี่แหละครับเด็กปทุมจะมีไอ้แบบนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องเชิด กองกลางกับเอกชัยหวังชื่นชมเขาเป็นคู่คดีกันนะ มีอยู่ยุคหนึ่งเขาไปอยู่ที่เรือนจำหันตาแล้วก็เกิดไป แล้วเกิดไปมีเรื่องกันแล้วก็ไปช่วยไอ้แทงคนไอ้สองคู่นี้ก็คือว่าสุดยอดเลยครับแล้วก็แล้วผมก็มาเจอเขา เขาก็ วางตัวดีความที่เราเป็นรุ่นพี่เขาก็ให้ไอ้ไอ้ความนับถือแต่เด็กพวกนี้มันโตขึ้นไอ้ไอ้แข็งแรงพูดจาเพราะส่วนเอกชัยหวังชื่นชมเนี่ยชอบที่สุดคือเตะบอล และเป็นคนชอบสัก นี่นี่ครับรอยสักตรงมือตรงขอบเนี่ยเป็นสักอักขระนี่คือเอกชัยเป็นคนเป็นคนสักให้ผมนะเป็นน้องที่ดีมากทุกวันนี้ผมมาไอเจอเขา เขาเปลี่ยนบทบาทเขาก็อยู่กับแฟนเขาทำมาหาไอหากินนี่แหละครับชีวิตมันเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนจริงๆก็ส่วนเชิดเนี่ยเชิดนี่เป็นคนที่เขาเรียกมีความเห้าเคยมีเรื่องกับรุ่นใหญ่ซึ่งเป็นผู้พวกกันเนี่ยก็สู้บางครั้งก็แพ้บางครั้งก็ชนะแต่จิตใจเขาสู้เขาไปมีเรื่องมั้งที่เรือน ไอเรือนจำของไผ่ก็คือเรื่องเล่นเล่นมวยแล้วก็เหมือนกับบิดเขา เหมือนกับเขาอ่ะกับไอ้เจ้าหมาเนี่ยคือว่าไปบิดบิดเสร็จปั๊บไอ้หาเรื่องแทงเจ้าหนี้นี่แหละครับชีวิตของเด็กปทุมมันก็สร้างปัญหาคือ ก็โลโก้มันก็บอกแล้วไม่ลุมก็บิดถึงผิดกูก็ลุม คือชีวิตของคนในคุก ผมจะบอกว่าคนที่เอ่ยชื่อว่ากูเป็นนักเลงนะผมผมจะบอกให้ นักเลงอ่ะมันหายากนะ แต่ถ้าเป็นอันธพาลเนี่ยผมมันหาง่ายแต่ชีวิตของอันธพาลเสี่ยงทุกคนคุณคุณจะ มีดียังไงคุณก็เสี่ยงมีอยู่ครั้งก็ไปมีเรื่องนะผมได้ข่าวเรื่อยบางคนก็ไปทะเลาะกันจังหวัดนั้น จังหวัดนี้เด็กปทุมก็เป็นคนที่ว่า มันมีปัญหา แล้วผมขอเล่าโบ๊ทกับแซมแล้วกันผมเจอโบ๊ทกับแซมแล้วก็ช่วยเนี่ยอยู่ที่เรือนจำสามโคก เราก็มาแล้วไอ้ไอ้สามตัวนี้มันมามันซ่านะซ่าคือว่าซ่าสุดเหวี่ยงมาแบบไงไอ้แยกห้องเจ้าช่วยก็มานอนกับผมเจ้าโบ๊ทก็จะเป็นอีกอีกทรงหนึ่ง ไอ้ก็จะเห่าไอ้คือว่าไอ้เจ้าแซมก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งเราเจอเด็กสามคน เกเรเหมือนกันครับแต่ว่าช่วงที่ไปอยู่เรือนจำสามโคกเนี่ยบทบาทตรงนั้นอ่ะเราเหมือนกับ เราคุมมันเขียน ทุกอย่างเลยเขาก็เหมือนกับไปว่าไปหาเรื่องเด็กสามโคกก็เกือบจะโดนปิดเราก็ขึ้นมาพูดเฮ้ยพอจบไป เราก็ไม่อยากให้เด็กแถวบ้านน่ะขึ้นคือว่าขึ้นมาปิดกันแต่วันนั้นก็ ชุดคือว่าชุดพวกนี้ก็ผิดแล้วก็เล่าให้เขาฟังแล้วเขาก็ย้ายจากจำสามโคกไปอยู่เรือนจำคลองไผ่โอ้เกน่าดูครับเกเอาเรื่องไปแทงคนนู้นคนนี้นี่ครับชชีวิตมันเปลี่ยน คดีก็เยอะคือว่าผมเคยคุยกับหลานๆผมสามคนนี้คดีเยอะมากคดีปล้นบานเบอะเลย เขาก็เป็นเด็กวัยรุ่นแล้วก็ยิ่งทางช่วยเนี่ยทางทางญาติทางพ่อเขาเนี่ยคือว่ามีความสนิทสนมกับผมนะนักเลงแถวรังสิตแถวปทุมเนี่ยเราจะรู้จักกันเออว่าพ่อเองเป็นใครหรือว่าใครหลายๆคนเราจะรู้จักกันก็เรียกแบบคนคนบ้านเดียวกัน บางทีเขาตอนอยู่เรือนจำสามโคกเขามีของเขาก็ซื้อมาของให้ ให้เรากินเรื่อยแต่เขาไปย้ายไปอยู่เรือน จำคลองไผ่ก็แรงเลยครับแรงสุดครับคือว่าโทษเขาสูงเขาก็เหมือนกับเด็กที่เขาเลยก็กำลังเริ่มโตและเขาก็โตจริงๆนะโตในอย่างที่เราคิดว่าเขาโตเขาก็ไม่สนโลกนะเจ้าเจ้าพวกนี้สามคนเนี่ย สุดท้ายเขาก็โดนย้ายไปอยู่วัยหนุ่มผมก็ได้ยินข่าวเขาหลายครั้งหลายคราวแต่พวกเจ้าช่วยพวกแซมพวกไอ้เจ้าพวกเนี้ยตอนนั้นผมอยู่เรือนจำลาดยาวเขาก็ส่งพระมาให้ผมนะส่งพระเครื่องก็เหมือนกับส่งมาจากคนที่ไปชกมวยเขาส่งพระมาให้ผมก็ให้เขาเขารู้ว่าผมเป็นคนชอบพระเขาก็ส่งมาด้วยความที่ว่า มันสนิทกันอ่ะไอ้กับไอ้เจ้าสามคนนี้สนิทกันมากตอนนี้น้องเขาก็ยังไม่ไอ้ออกคุกเลยเราก็เป็นห่วงเขานะเราก็เป็นห่วงเขา เราก็ตามข่าวเขาหลายเรื่องแต่ว่าก็ขอให้น้องอ่ะกลับบ้านเร็วๆถ้าอาจจะดูคลิปนี้หรือทางเรือนจำอาจจะเปิดให้ดูก็อยากจะบอกน้องว่า ถ้ามีโอกาส ทำความดีแล้วก็กลับมาสู่ ไอ้โลกภายนอก ก็ผมก็มีเรื่องราวของเด็กปทุมเยอะเอาละครับผมมาอยู่เรือนจำไอ้สามโคกก็ เจอเด็กปทุมกันก็เยอะก็ครั้งแรกก็ไปเจอคือเจ้าเอแล้วก็เจ้าบีแล้วก็เจอบอยโอ้โหเจอเยอะเลยครับเด็กคือไปเจอพี่พี่น้องแถวสามโคกพี่แนวพี่พี่น้องแถวสามโคกผมไปเจอแก่รังสิตก็เจอกันเยอะมากครับก็เด็กชุดนี้ก็เขาจะรักเราบางทีเขาผมว่าไปอยู่เรือนจำสามโคกอะผมเป็นคุกที่ผมมีความสุขที่สุดเพราะเราอยู่ทางไอ้ทางบ้านเราพูดถึงเรือนจำสามโคกเนี่ยผม ไปอยู่คุกนี้นะผม แบบมีความประทับใจมากๆอันดับแรกเราเราอยู่ในเขตแถวบ้านเราก็จะเจอพี่น้องเด็กดาวรุ่งเอ่ออย่างเอปากแดง เราก็มารู้คือว่ารู้ว่าเขาว่าเอ้ยเรา ไอ้เคยเจอเขาแต่สุดท้ายเขาไปดังที่เรือนจำของไผ่ดังมากๆครับแล้วก็ เจอพวกเอนะเอคือว่าเอนี่เป็นน้องรักผมเลยยุคนั้นเรือนจำสามโคกเนี่ยมันติดยาชนิดหนึ่งกันเยอะนั่นคือยาแก้ไอ โอ้โหทุกเที่ยงนะพอยิ้มยาเสร็จปั๊บมันโยนไอ้ยาแก้ไอมาประมาณสักพันเม็ดก็เราก็จะผ่าครึ่งละในบ้านเราจะได้สักห้าร้อยอีกห้าร้อยก็แล้วก็ขายไปเหมือนกับเราเอาเรามาเพราะสมัยก่อนเรากิน ไอ้ยาแก้ไอประมาณสักแปดสิบเม็ดเลยนะกินทีตบทีห้าสิบก่อนโอ้โหแบบถ้าคนรู้นะไอ้สมัยเด็กวัยรุ่นนะ ยาแก้ไอนี่มันมันผมมันคันยุบ แล้วก็มีเรื่องกัน เด็กปทุมแย่งของกัน แย่งกันมันก็มีไอ้สัมปทานแต่ด้วยคำพูดผมนะบอกว่า ทุกคนต้องแบ่งกันวันนี้ แถวสามโคกเอาเข้า วันต่อไปทางในเขตปทุมเอาเข้ามาแล้วทุกทุกทุกที่มาก็ต้องมาแบ่งให้ผมครึ่งหนึ่ง ไอ้บางคนน่ะกินยาแก้ไอต้องกินกับเป๊ปซี่ พอกินเสร็จปั๊บอ่าตาลายไอ้วนเวียนสุดท้ายก็มีเรื่องกันเด็กมันชกกันเอง เราก็เมาด้วยแล้วก็บอกเอางี้ว่าเพื่อเป็นการให้มันมันเสียเปรียบกัน ชกกันตัวต่อตัวผมก็ให้เด็กชกกันก็เราเราจะมองเด็กในบ้านเราแม่งใจสู้บางทีแตกวันนี้หน้าเลนบอกกับบอกน้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมผมต้องไอ้ต้องขอแก้เอ้า ได้ พรุ่งนี้เช้าก็ให้ชกกันเราก็จะเขาเรียกว่ารู้กันเพียงคนคนในปทุมเราไม่แจ้งนายแตกก็แตกไปนายถามก็หกล้มนี่ครับชีวิตของ เด็ก ปทุมปอหางยาวมันจะเป็นไอ้แบบนี้ผมเจอหลายคนก็เจอแก่หน้าลายเขาก็ดีนะเขาเป็นน้องรักของนกหน้าลายแล้วก็เป็นน้องรักของของผมด้วย เขาก็เป็นคนที่ชอบเมาแล้วก็เด็กแถวสามโคกเนี่ยมันจะมีขังหญิง ก็เหมือนกับทุกเช้าเนี่ยเราก็เราชอบขังหญิงเราชอบคนไหนเราก็เขียนจดหมายจีบคู่เหมือนกับ พอตอนเที่ยงเราก็มาตีโบกแล้วอยู่ในซอยนะพอออกรับอาหารเราเราก็ตีโบกนายขังหญิงหรือไอ้ขังชายทางฝ่ายเขาเห็นเป็นเรานะคือ ว่าเขาก็ไม่กล้ายุ่งเขาก็คิดว่าเอ้ยมันติดคุกนาน โทษไอ้โทษโทษตอนนั้นผมก็ติดมาเกือบยี่สิบปีแล้วนะก็เข้าเข้าแต่ว่าเด็กในเรือนจำสามโคกเขาไอ้เขาจะให้เกียรติผมมากก็มีครั้งหนึ่งก็ เหมือนกับนายเมาขึ้นคือว่าขึ้นมาปิดขังแล้วก็เหมือนกับไอ้เจอเราเราก็ออกจากซอยมาเพื่อ คือจะไปนั่งห้องใหญ่แล้วก็น้องมันก็ไอ้โบกมือเราก็ทักทายไป นายไม่รู้มาจากไหนก็เตะกลางหลังผมเนี่ยผมก็ขึ้นเลยสวนสวนปั๊บเชื่อไหมคนประมาณพันกว่าคนน่ะข้างล่างข้างล่างตึกอ่ะมันเงียบเลยมันแบบไงเราสวนอ่ะแล้วก็นายมันก็ไล่ก็เราห้องเราก็สวนบอกทำไมนายนายเมาวันนั้นเป็นข่าวที่ดังมากผมสวนนายนะแล้วก็คนพันคนเนี่ยที่ดูจากเสียงดังๆจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บนะพอมันเห็นเราสวนกับนายมันเงียบอ่ะ นายก็ขึ้นมาผมคือว่านายก็ขึ้นมาเยอะผู้ช่วยเหลือขึ้นมาผมแม่มันคือใจสู้ ผมก็บอกว่า ถ้าใครมีเรื่องผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวเจอพวกผมข้างนอกเพราะมันเป็นเขตปทุมที่ว่าเราสามารถต่อรองกับเขาได้เขามีเรื่องกับเราเราสวนเราสู้นายตีเราสักสามไม้เราสวนนายสักไม้เนี่ย คนที่เสียคือนาย อ่า แต่ว่าช่วงนั้นนายเมาเหล้าด้วยก็มันก็เลยเขาเรียกว่า พฤติกรรมตรงนั้นอะเราสามารถสู้ได้เพราะว่านายเขาขณะเข้าเวรเมา เราก็สวน แล้วก็เป็นที่ที่ว่านักโทษในสามโคก มันเชื่อเรามีอยู่ครั้งหนึ่งผมก็นั่งนั่งแล้วก็น้องมันมันมันเถียงกันข้างล่างใต้ตึกก็มันมีน้ำ cooler ไอ้ cooler ก็ประมาณเนี้ยคือว่าผมเตะ cooler ลงจากตึกอะคิดดูแล้วกันดังมากนาย นายก็มองหน้าผม คือนายจะตีน้องผม คือเด็กมันทะเลาะกันแล้วก็จะตีน้องผมผมโชว์เลย ใส่ตัวผมเตะเตะไอ้ถัง cooler ลงไปไอ้เสียงดังมากมันก็มองผม แต่ว่าไม่สามารถจะมามาตีผมได้ผมก็เฉยๆนิ่งๆนี่แหละครับความที่ว่าเราอะ สร้างภาพให้เด็กของสามโคกมันไม่กลัวนาย มันก็เป็นเรื่องจริงคราวนี้นายก็รักเรา แล้วเขามีเรื่องทุกเรื่องเขาไอ้เขาจะมาบอกเราเพราะมันมีงานหนึ่งก็คือว่างานดนตรีเขาจะต้องเอา ไอ้ขังหญิงมา เรานี่อยู่บนซอยนะคิดดูเราเดินเราลงจากซอยไปไปดูดนตรีคิดดู ไอ้ความสดของเรามันเป็นงี้เราไม่กลัวนายซึ่งว่าการที่เราลงจากซอยไปแล้วไปดูดนตรีเนี่ย นายคุมตึกไงจะต้องเดือดร้อนแต่ผมเป็นคนที่คือว่าไม่กลัวนาย ทางหัวหน้าฝ่ายเขาก็ไม่อยากยุ่งกับเรานี่แหละครับสังคมของเด็กปอหางยาวยุคที่กำลังเห่า ผมเจอ ไอ้ความประทับใจของเด็กปทุมกันก็เยอะนะช่วงที่เราไม่มีน้องๆเยี่ยมยามก็ซื้อคือว่าซื้อของมาให้ผมกันก็เยอะ วันนี้ขอจบเรื่องราวของพี่น้องปอหางยาวและผมจะเน้น แต่ละบุคคล ถ้าใครพิมพ์ข้อความมาหาเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่อง เรื่องราวของคนพวกนี้ฟังวันนี้น้าไสวใจร้ายก็ขอจบเรื่องราวของปอหางยาวอีกหนึ่งตอนครับผมขอขอบคุณมากครับผม